มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า หกสิบ
ทางฟอร์มที่ถือว่าดีวันดีคืนจัดจ้าน
ซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับ มาอยู่เพชรยินดีนี่ก็ดีพิ
นะครับจะทำการแข่งขันสองวันนะครับ ไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวสมุนไพรสุกยะสั่งซื้อโทรศูนย์สองจัดแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโร
สนุกมากๆเลยครับแต่สุดท้ายก็เป็นแป๊บซี่ครับเฉือนชนะไปไม่เอกฉันท์นะครับชนะด้วยหมวดบูนมาเองเลยนะครับเกี่ยวได้มาหาโอ้จะจามด้วยศอก
คอยบวกอยู่ตลอดเพชรขุนศึกไม่สนนี่แหละครับเอาละครับเบียดวงในตีได้หรือไม่ได้เบียดเข้าไปนี่โดนบวกศอก
ตัดลำตัวครับเพชรขุนศึกแข้งขวาสาดมาบัง
อย่างแท้จริงนะครับและในวันนี้ต้องขอบคุณครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้ารับผู้ชมครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เพชรขุนศึกไม่ยอมอยู่ห่างแล้วนะครับเบียดเข้าไปหักทิ้งไปด้วยเอาแล้วครับหมัดศอกเริ่มมาแล้วครับเริ่มจะออกกันถี่ขึ้นแล้วนะครับมวยคู่นี้ใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับทัดพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็แทงสู้
เดินเหมือนเดิมครับเพชรขุนศึกครับแหมฝีมือนี่ทัดโอ้โหมีศอกด้วยวันนี้เอาขาขาขาแหมย้ำไปที่เดิมเอาศอกใกล้ๆครับ
เคลี้ยงศอกคืนมาครับโอ้โหดูนี่ครับแต่เมื่อกี้ได้ลูกเหลี่ยมครับโอ้โหตอนนี้เพชรขุนศึกไม่สนนี่ครับเอา
สับกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะพลาดโดนของใครก่อนต่างฝ่ายต่างโดนนะครับมาถึงตอนนี้แต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสจังๆครับ
โอ้ตื่นเต้นครับกันไปกันมาหลายจังหวะครับอ้าวเกี่ยวหักหักหักแปะโอ้โห
ขึ้นมาว่ากันต่อโอ้โหดูครับมาเสียบซ้ายไปก่อนเกาะได้แต่ว่าทัดโอ้โหจับสวยจับสวย ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเอเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตราแลนด์จำกัดปั๊มนะแฮนดูโลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน
แล้วนะครับแทบจะวิ่งเลยนะครับตอนนี้เพชรขุนศึก ยับเข้าไปแทงไปเรื่อยยับไปเรื่อยโอ้
อ้าวอย่าอย่าคิดเยอะครับนี่ครับไปโดนอีกแล้วอ้าวอ้าวแม่แล้วก็โอ้โห อ้าววันนี้ทัดนี่มาหลายอย่างครับอาวุธมวยมีเนี่ยมีดักศอกด้วยครับแทงเข่าไปครับเพชรขุนศึก อ้าวติดตัวติดตัวตีได้ไหมตั้งแขนศอกขวางไว้อ้าวเอาตีได้ไหมตีได้ขวางไว้ตีได้อ้าวตีได้อ่าอย่าอย่าหยุดอย่านิ่งแต่
ขุนศึกจะมาไม้ไหนเหมือนจะเห็นก่อนแต่ว่าอย่าลืมครับโอ้โห รูปร่างได้เปรียบเหลือเกินไฟแดงนี่ครับ เวทีมวยชั่วคราวอนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันนะครับได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานนี้โอ้โหถ้าจะวิ่งเข้าใส่แล้วครับเพชรขุนศึก
เดี๋ยวว่าต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบ
ผ่านกระดูกขัดมันอย่างเพชรขุนศึกได้ครับ อดีตรัฐมนตรีกลาโหมนะครับเป็นประธานจัดการแข่งขัน แล้วก็มีน้องโจดาบรันสารคามครับ
วัฒนสุพงศ์ครับโอ้โหวันนี้เอาชนะคะแนนเพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงมาสุดหล่อเลยครับ